ภาพทั้งหมดนี่ก็เป็นเพียงไดอะแกรมนะจ๊ะ หรือภาพแบบร่าง เพื่อนักเรียนอนุบาลฝันในฝันเข้าใจพอเป็นไอเดียนะ โดยยังไม่ได้ลงรายละเอียดแบบเจาะลึกนะ และยังไม่ได้ลงสัดส่วนที่ถูกต้องตามความเป็นจริงต้องเข้าใจตรงกันซะก่อน เดี๋ยวบอกเอ๊ะทำไมนี่ เหมือนกทมทำไมย่อเลยนิดเดียว ก็สัดส่วนไม่ได้นะจ๊ะ เอาว่าพอดูรู้เรื่อง และที่ดีที่สุดก็คือเรา ไปศึกษาด้วยตัวเองไปดูเองเลย นี่เนาะเมื่อ ถึงเวลาอันควรเนาะ หลังจากที่เราได้ทราบรายละเอียดโซนวิมานกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้เราจะพูดถึงรายละเอียดโซนวิมานต้อนรับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งตำแหน่งโซนวิมานต้อนรับนั้นจะดูทางด้านล่างถัดจากโซนวิมานกลาง นี่ วิมานกลางทั้งสามชั้น คือชั้นนี้เวลาเทวรถเทพบุตรเทพธิดา วิมานอื่นจะมาเยี่ยมเนี่ยมันจะปุ๊บปั๊บขึ้นไปได้เลยนะ นี่ ต้องมา รอตรงนี้ก่อนนี่นะจ๊ะ เป็นตำแหน่งวิมานต้อนรับจะอยู่ด้านล่างถัดจากโซนวิมานกลางภายในโซนวิมานต้อนรับจะถูกแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองชั้น ได้แก่พื้นที่ชั้นบน ซึ่งมีทะเลสาบเป็นองค์ประกอบหลักนี่นะทะเลสาบอยู่ใต้วิมานใหญ่และพื้นที่ชั้นล่างที่มีสวนป่าและเนินเขาเป็นองค์ประกอบไอ้คำว่าเขานี่เราอย่าไปนึกเหมือนอย่างเขาที่เราเห็นในโลกมนุษย์นะ เหมือนเนินที่มีต้นไม้ ที่สวยงามขึ้นแต่สูงใหญ่ขนาดภูเขาอ่ะ อ่านึกออกไหมจ๊ะ เพราะนั้นถ้าเราใช้คำว่า สวนป่าหรือ หรือเนินเขาที่วิมานหมายถึงอย่างนี้นะจ๊ะ นี่นะ เอาคร่าวๆเนี่ย แต่ตอนนี้นี่เจ้าของวิมานเนี่ยเดินทางจากวิมานไปแล้วเนาะ ไปเข้าเฝ้ามหาสมณะอยู่ระหว่าง เดินทางอยู่ ที่จริงแวบเดียวถึงก็ได้แต่ว่าเธอจะค่อยๆไป เพื่อเพื่อ ดูทัศนา นี่ชื่นชมอะไรที่ต่างๆ อย่างนี้นะจ๊ะ โดยการนำของบริวารของ มหาสมณะเทวบุตร เป็นขบวน เทวรถที่ยาวเหยียด ลูกเขียดคาทีเดียวเลยนะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้ส่วนไม่ได้นะจ๊ะ พื้นที่ชั้นบนนี่ชั้นบนนะ นั่นชั้นบนเห็นไหมจ๊ะ นั่นนะเมื่อกี้นี่เราดู ชั้นบนที่ชั้นล่าง นี่ไม่ได้ส่วนนี้รีบวาดวันนี้นะ ห้าโมงเย็นก็ได้อย่างนี้แหละ นี่ จะมีทะเลสาบ ทรงกลมขนาดใหญ่ ทะเลสาบน้ำอร่อย
เออ
ไม่ใช่ น้ำเค็มน้ำจืดหรือ อะไรเป็นน้ำอร่อย
เออ
ส่วนพื้นที่รอบๆทะเลสาบก็ จะเป็นที่ตั้งของวิมานย่อยนี่ นี่เห็นไหมวิมานย่อยเห็นไหมจ๊ะ นี่เนาะ เยอะแยะเลย ซึ่ง เปรียบเสมือนวิมานตากอากาศริมทะเลสาบ
ว้าว
กระจายอยู่โดยรอบทะเลสาบ
โอ้
ไม่เหมือนกันเลยนะในแต่ละหลังเนี่ย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนมีรายละเอียดลงอีกเยอะแยะ ถ้าเหมือนก็เบื่อ เอาหลังเดียวพอ
อ๋อ
เพราะไม่เหมือนเนี่ย
เออ
และถ้าไม่เบื่อห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปีมนุษย์
โอ้โห
มันไม่เบื่อยังไงก็ต้องไปเจาะรายละเอียดอีก
เออ
แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่เจาะรายละเอียดนะเอาแค่ว่า พอไปเข้าเฝ้ามาสำนักเสร็จ แล้วก็กลับมาอะไรก็
ครับ
นิดหน่อยนะ พอเป็นไอเดีย
ครับ
และยังเป็นสถานที่รับรองแขกผู้มาเยี่ยมเยียนเจ้าของวิมานด้วย
อ่า
คำว่าแขกอินเดียไม่ใช่แขก
ไม่ได้
อินเดียแต่ว่า เป็นแขกต่างวิมานเออ อย่างนี้นะ ซึ่งวิมานย่อยที่ตั้งอยู่บริเวณชั้นบนของโซนวิมานต้อนรับนั้น จะตั้งอยู่ริมทะเลสาบทั้งหมดเลย
อ่า
อืม ยังกับรีสอร์ทเนอะ
ว้าว
แล้วก็ ภายในอาณาเขตวิมานย่อยแต่ละหลังก็จะมีองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวนเป็นสระ ประติมากรรมนี่นี่เรานึกออกแล้วใช่ไหมจ๊ะว่าประติมากรรมอยู่ตรงไหน
อ๋อ
เออ เรียงรายเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้
เราเห็นประติมากรรมของชั้นคนธรรพ์ไม่เข้แล้วใช่ไหมจ๊ะเทียบกับดุสิตเป็นไง
โอ้
โอ้
ห่างกันตั้งสาม
มันห่างมากเห็นไหมจ๊ะนี่แก
สามชั้น
เพราะฉะนั้นเราควรจะไปชั้นไหน
ดูสิบุรี
ชั้นหนึ่งและชั้นเสีย
ฉันเสีย
ชั้นเสียนะ เนี่ยมีสวนมีสถาปัตยกรรมรวมถึงซุ้มประตูด้วยโอ้ ที่มีลักษณะแตกต่างออกไปตามผลแห่งกำลังบุญ
โอ้
ตามกำลังแห่งผลบุญนั่นนะจ๊ะ ที่เจ้าของวิมานได้สั่งสมมาในสมัยตอนที่ยังเป็นมนุษย์ แปลว่าผู้ที่ออกแบบชีวิตนี่คือใคร
ตัวเรา
อ่าเรานี่แหละคือผู้ออกแบบชีวิตนี่นะจ๊ะ เป็นเศรษฐีทั้งในมนุษยโลกและในเทวโลกเลย นี่นะจ๊ะ วิมานต้อนรับชั้นบนที่อยู่ติดกับทะเลสาบ นี่กลาง ทะเลสาบกลางวิมานนะจ๊ะ นี่แสดงให้เห็นระดับของวิมานต้อนรับชั้น สัดส่วนไม่ได้นะจ๊ะเอาแค่พอรู้เรื่องกันเพราะเป็นไดอะแกรมนี่จ๊ะ อติต่างว่าตอนนี้ติต่างนะ ที่ต่างไปแองเจิลปุ๊ มายืนอยู่บนระเบียงที่วิมานต้อนรับ
ว้า
ที่อยู่ชั้นบนติดกับทะเลสาบ
ว
นี่นะจ๊ะแต่เราวาดไม่ครบลงนะ นี่แล้วมองไปจะได้นึกออก
ว้าว
อื ม
โอ้โห
สำหรับพื้นที่ชั้นบนนี้จะเป็นบรรยากาศวิมานตากอากาศริมทะเลสาบ เวลาที่เจ้าของวิมานมองออกจากวิมานย่อย ก็จะเห็นวิวของท้องทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ไกลสุดสายตาเลย
โอ้
แล้วก็มีประกายระยิบระยับ
โอ้
สว่างสวยสวยงามประดุจประกายของเพชร
โอ้
เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูภาพเราจะต้องมองด้วยดวงตา
ไร ไรยา
เออ <laughs> หลังจากนั้นยังสามารถมองเห็นหาดทรายแก้วขาวใส
ว้าว
ที่ทอดยาวออกไปจนสุดสายตา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะค่อยๆศึกษาไปต้องไปเรียกหาดทรายแก้วขาวใสนี่นะ เนี่ย ภายในพื้นที่ของทะเลสาบนั้นจะมีประติมากรรมตั้งอยู่รูปแบบต่างๆเพื่อรอให้ผู้เป็นเจ้าของวิมานแวะมาชื่นชมประติมากรรมนึกทบทวนบุญของตัว
โอ้
ซึ่งก็จะอานิสงส์แห่งบุญที่เจ้าของวิมานได้สั่งสมไว้เมื่อตอนสมัยยังเป็นมนุษย์อยู่ ลักษณะโดยรวมของเม็ดทรายแก้ว อยู่บนหาดทรายแก้วนั้นจะมีสันฐานเป็นรูปทรงกลม
ว้าว
แต่ก็ไม่ได้กลมกลึงขนาดดวงแก้วนะ
อ่า
เออ มีสีขาวใสส่องแสงประกายแวววาวเหลือบรุ่งราวกับแก้ว
ว้าว
เหมือนเพชรเจรไน นี่จ้ะ
โอ้
เพราะฉะนั้นเมื่อดูหาดทรายแก้วเราจะต้องมองด้วยดวงตา
ไร ไรยา
เออนี่เมื่อเม็ดทรายแก้วมารวมตัวอยู่ด้วยกันจึงกลายเป็นผืนหาดทรายแก้วแล้ว
อ๋อ
อืม ก็จะทำให้พื้นที่บริเวณหาดทรายแก้วโดยรอบนั้นเกิดแสงสว่างเรืองรองและมีรัศมีเป็นประกายระยิบระยับงดงามไปทั่วบริเวณเลยโอ้ เราไม่อาจทิ้งคำว่าระยิบระยับได้เนี่ยถ้าเราขึ้นไปดูในบนวิมานนี่นะจ๊ะเออนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อือหือยังมีเยอะเลยนะ อีกเยอะเหรอ อ๋อเอาไว้ก่อน อันลาก่อนสำหรับวันนี้จ้า ของแองเจิลปุตอนที่เก้าอีกสักนิดหนึ่ง อย่าลืมว่าภาพทั้งหมดนี้เป็นนี่เราทบทวนนะจ๊ะ ภาพไดอะแกรม หรือภาพแบบร่างเพื่อให้ นักเรียนอนุบาลฝันฝันวิทยาได้เข้าใจพอเป็นไอเดียนะจ๊ะ โดยยังไม่ได้ลงรายละเอียดแบบเจาะลึกเพราะนั้นก็แล้วก็ยังไม่ได้ลงสัดส่วนที่ถูกต้อง ตามความเป็นจริง หลังจากที่เราได้ทราบรายละเอียดของโซนวิมานกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ เราก็จะพูดถึงรายละเอียดของโซนวิมานต้อนรับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างซึ่งตำแหน่งของโซนวิมานต้อนรับนั้น จะอยู่ทางด้านล่างถัดจากโซนวิมานกลาง ภายในโซนวิมานต้อนรับนั้นจะถูกแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองชั้นได้แก่พื้นที่ชั้นบน ซึ่งมีทะเลสาบเป็นองค์ประกอบ หลักและพื้นที่ชั้นล่างซึ่งที่มีสวนป่าและเนินเขา ไอ้ที่เป็นเนินเหล่านั้นนะจ๊ะ สโลปตรงนั้นนะจ๊ะแต่มันใหญ่มาก เราสมมุติเรียกเป็นเนินเขาเป็นองค์ประกอบหลักนะจ๊ะ พื้นที่ชั้นบนนี้ก็ยังไม่ได้สวนนะจ๊ะเป็นแต่เพียงเอาพอเป็นไอเดีย ก็จะมีทะเลสาบทรงกลมขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางของพื้นที่ทั้งหมด ส่วนพื้นที่รอบๆทะเลสาบก็จะเป็นที่ตั้งวิมานย่อย ซึ่งเปรียบเสมือนวิมานตากอากาศริมทะเล รีสอร์ทส่วนตัวนะจ๊ะ กระจายอยู่โดยรอบทะเลสาบ ซึ่งวิมานย่อยของโซนนี้จะเป็นทั้งที่พักตากอากาศสำหรับเจ้าของวิมานและยังเป็นสถานที่ สำหรับรับรองแขกผู้มาเยี่ยมเยือนเจ้าของวิมานอีกด้วย เทพบุตรเทพธิดาจากวิมานอื่นนะจ๊ะ ซึ่งวิมานย่อยที่ตั้งอยู่บริเวณชั้นบนโซนวิมานต้อนรับนั้น จะตั้งอยู่ริมทะเลสาบทั้งหมด ภายในอาณาเขตวิมานย่อยแต่ละหลังก็จะมีองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวนสระประติมากรรม รวมถึงซุ้มประตูที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป ไปตามผลแห่งบุญที่ทำไว้นะจ๊ะ ที่เจ้าของวิมานได้สั่งสมมาสมัยตอนที่ยังเป็นมนุษย์ อันนี้ก็ยังไม่เหมือนกันนะมันก็ยังมี เนี่ยเนี่ย แต่เราเขียนไม่เหมือนกันจริงๆแล้วไม่เหมือนกัน มีหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลย นี่ก็เป็นประติมากรรม นี่ ถ้าตัดด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ของวิมานต้อนรับชั้นบนที่ติดทะเลสาบ สำหรับพื้นที่ชั้นบนนั้น จะเป็นบรรยากาศของวิมานตากอากาศ นี่เทียบโดยส่วนจะเห็นเทพธิดาเจ้าของวิมาน อยู่ในกลีบดอกบัวนี่นะจ๊ะ จะเห็นวิวทะเลสาบเมื่อเจ้าของวิมานมองออกจากวิมานย่อย ขนาดใหญ่ที่ไกลสุดสายตา และมีประกายระยิบระยับสว่างไสวสวยงามประดุจประกายของเพชร หลังจากนั้นก็ยังสามารถมองเห็นหาดทรายแก้วขาวใส ที่ทอดยาวไปจนสุดสายตา ภายในพื้นที่ทะเลสาบนั้นจะมีประติมากรรมตั้งอยู่ในรูปแบบต่างๆรอให้ผู้เป็นเจ้าของวิมานแวะมาชื่นชมประติมากรรม ซึ่งเกิดขึ้นจากอานิสงส์แห่งบุญที่เจ้าของวิมานได้สั่งสมเมื่อตอนสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ ก็เป็นผลแห่งบุญ ตอนเป็นมนุษย์นะจ๊ะ ลักษณะโดยรวมของเม็ดทรายที่อยู่บนหาดทรายแก้วจะมีสันฐาน รูปทรงกลมแต่ไม่กลมกลืนขนาดดวงแก้ว มีสีขาวใส ส่องแสงประกายแวววาวเหลือบ รุ้งราวกับแก้วเจียระไน เมื่อเม็ดทรายแก้วมารวมตัวมารวมตัวอยู่ด้วยกันจนกลายเป็นผืนหาดทรายแก้วแล้วจะทำให้พื้นที่บริเวณหาดทรายแก้วโดยรอบเกิดแสงสว่างเรืองรองและมีรัศมีเป็นประกาย ระยิบระยับงดงามไปทั่วบริเวณ ส่วนพื้นที่ชั้นล่าง จะมีลักษณะที่แตกต่างจากพื้นที่ชั้นบน ตรงที่อาณาเขตของพื้นที่ทั้งหมดจะมีลักษณะเป็นสวนป่า มีคือมีต้นไม้เยอะ หลากหลายนะจ๊ะ ซึ่งต้นไม้ทุกต้นได้ถูกตกแต่งฟอร์มเอาไว้เป็นอย่างดี ไม่รกรุงรังและเสียฟอร์มแบบเมืองมนุษย์ หลังจากนั้นพื้นที่ในบางส่วนพื้นที่ชั้นล่างจะมีลักษณะเป็นเนินลาด ที่ มีความสูงคล้ายเนินเขาในเมืองมนุษย์ slope ตรงนั้นนะจ๊ะ เพียงแต่เนินเขาที่อยู่ภายในเขตวิมานแองเจิลพุจะมีความงดงามและดูสง่ากว่าเนินเขาในเมืองมนุษย์มาก ดังนั้นบรรยากาศภาพรวมของวิมานย่อยในพื้นที่ชั้นล่างนี้เนี่ย จะมีลักษณะคล้ายกับวิมานตากอากาศที่อยู่ ในสวนป่าและเนินเขา ซึ่งพื้นที่ในส่วนที่เป็นสวนป่าก็จะมี มีทั้งแม่น้ำและลำธารกระจาย เชื่อมกันอยู่โดยรอบพื้นที่นะจ๊ะ คือในนี้ก็จะมีแม่น้ำลำธารอะไรต่างๆเหล่านี้ เต็มไปหมดเลย ทำให้บรรยากาศภายในเขตนี้ดูสงบร่มรื่น ช่วยให้เจ้าของวิมานอยากมาพักผ่อนและเปลี่ยนบรรยากาศ นี่ อันนี้เราไม่ได้ลงรายละเอียดแต่จะเอาพอ เป็นไดอะแกรม นี่ถ้าตัดขวางวิมานต้อนรับที่อยู่ชั้นล่างที่อยู่กลางสวนป่า และเนินเขา นี่จ้ะ แล้วก็ ลักษณะภาพรวมต้นไม้ที่เรา คัดเป็น sample มือ จะมีรูปทรงมาตรฐาน เป็นพุ่มทรงกลม แต่ก็มีต้นไม้บางส่วนที่มีรูปทรงที่แตกต่าง กับรูปทรงมาตรฐาน ยกตัวอย่างเช่นรูปทรงกรวย รูปทรงผลึกเหลี่ยมเป็นต้น เอาไปตกแต่งสวนได้สบายเลยนี่ไปเนี่ย ซึ่งเหตุที่ทำให้ต้นไม้เหล่านี้มีรูปทรงที่แตกต่างจากรูปทรงมาตรฐานก็เป็นเพราะ เกิดขึ้นตามลักษณะของประติมากรรมที่ตั้งอยู่ในบริเวณนั้น
อ๋อ
คือให้สอดคล้องกันให้เข้ากันได้
อ๋อ
ถ้าประติมากรรมบริเวณนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ต้นไม้รอบๆบริเวณนั้นก็จะมีลักษณะที่ที่เข้ากันได้
อ๋อ
ใกล้เคียงเป็นส่วนเสริมกันไป
โอ้
หรือมีรูปทรงที่เข้ากับรูปแบบของประติมากรรมที่เกิดขึ้นทำให้ภาพรวมของพื้นที่บริเวณนั้นดูงามสง่าแล้วก็เป็นระบบระเบียบเรียบร้อย นอกจากนี้กิ่งก้านต้นไม้บนสวรรค์ชั้นดุสิตยังงอกมาอย่างเป็นระเบียบด้วย ดูเรียบร้อยงดงามไม่รกรุงรังเหมือนต้นไม้ในเมืองมนุษย์ ที่ทั้งรกแล้วก็เสียฟอร์ม ใบไม้ร่วงนี่จะไม่ไม่เจอนะจ๊ะ ที่นั่น นี่ sample เช่นอย่างนี้ อืม
ว้าว
อย่างนี้บ้างนี่ นี่เทียบเทียบสัดส่วน อย่างนี้บ้างเนาะ อย่างนี้บ้าง ส่งไอติมบ้าง
ว้าว
โอ้ยหลากหลายหลากอย่างนี้บ้าง สวยเด้อ
ว้าว
สวยเนาะ เป็นต้นเป็นต้น มันก็จะมีอีกเยอะแยะไปหมดเลย นี่นะ เดี๋ยวโลกมนุษย์ทำอย่างนี้มั่งเนาะ เออทำบ้านใครเนาะ
ครับ
วิมานย่อยในพื้นที่ชั้นล่างนี้ก็จะมีองค์ประกอบที่เหมือนกับวิมานย่อยชั้นบนคือ มีสวนมีสระมีประติมากรรมและซุ้มประตู ส่วนวิมานแต่ละหลังก็มีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามผลแห่งบุญ ที่เจ้าของวิมานได้สั่งสมมาเมื่อตอนสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ แต่วิมานย่อยแต่ละหลังในพื้นที่ชั้นล่างจะถูกคั่นด้วยพื้นที่ของสวนป่า ทำให้บรรยากาศโดยรวมของพื้นที่ชั้นล่างนี้ดูร่มรื่นสวยงามสร้างความ สงบกายสบายใจกับผู้ที่เป็นเจ้าของยิ่งนักทีเดียว อืม นี่ ส่วนวิมานของบริวารเดี๋ยวค่อยติดตามกัน เราตัดตอนมาตอนนี้เลยนะจ๊ะ เข้าไปในวิมานแล้ว
อ่า
นี่ หลังจากที่แองเจิลปุ๊ได้รับฟังหัวหน้าบริวารกล่าวรายงานเกี่ยวกับภาพรวมจุดต่างๆในวิมานของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวหน้าบริวารก็ได้เริ่มแนะนำบริวารระดับหัวหน้าฝ่าย
ว้าว
ที่ทำหน้าที่ดูแลพื้นที่ในส่วนต่างๆภายในวิมาน แองเจิลปุ๊รู้จัก รายงานเรียงกันไปเลย มีฝ่ายต่างๆนี่นะ ดีเหมือนกันเนาะ
ดีครับ
อืม ดีไหม
ดีอย่าง
หลังจากที่หัวหน้าบริวารได้แนะนำบริวารระดับหัวหน้าฝ่ายต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราบริวารระดับหัวหน้าฝ่ายแต่ละฝ่ายต่างก็ได้ออกมากล่าวแนะนำตัวเอง
ว้าว
และอธิบายแองเจิลปุ๊ได้ทราบถึงหน้าที่ที่ตนเองรับผิดชอบอยู่โดยคร่าวๆก่อน นี่ เพราะขึ้นไปใหม่ยังไงก็ จะต้องเรียนรู้ใหม่เนี่ย เหมือนมาเกิดในเมืองมนุษย์ใหม่ก็มาเรียนรู้ในโลกมนุษย์ใหม่ ทั้งๆที่เคยเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่ เป็นอย่างนี้นี่นะจ๊ะ เมื่อบริวารระดับหัวหน้าฝ่ายทั้งหมด แต่ออกมาแนะนำตัวจนครบหมดทุกฝ่ายแล้ว นี่เราตัดตอนไปเลยนะจ๊ะ แองเจิลปุ๊ก็ได้กล่าวขอบคุณ เหล่าบริวารของตน
ว้าว
เออเธอกล่าวได้ยังไงเนอะ มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเลย ในการต้อนรับในการกลับมาของตนเองในครั้งนี้อย่างอบอุ่น นี่กำลังกล่าวขอบคุณเนาะ ในขณะนั้นเองเหล่าบริวารทั้งหมดของแองเจิลปุ๊ ต่างก็มีสีหน้า แช่มชื่นสดใส แล้วก็เกิดความรู้สึกปิติเบิกบานใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พวกตนได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้เป็นนาย เกิดความรู้สึกประทับใจในการกลับมาดุสิตบุรีในครั้งนี้ โอ้ ถึงกับกล่าวขอบคุณ มีถ้อยคำอันประเสริฐที่แตกต่างจากในเมืองมนุษย์ ดูแล้วสงบเสงี่ยมสง่างามเสียงเธอไพเราะมากเลย เป็นเสียงที่แตกต่างจากในเมืองมนุษย์นี่นะ หลังจากนั้นแองเจิลปุ๊เมื่อกล่าวขอบคุณบริวารที่มาต้อนรับแล้วมาแนะนำอะไรต่างๆแล้ว ก็ได้ใช้ทิพจักษุ ของเธอ พิจารณาทิพยสมบัติ ของตนเอง อืมตอนนี้แล้วก็ มันอีหลีเลยแหละตอนนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัววิมานสวนสระประติมากรรมรวมถึงซุ้มประตู ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยผลแห่งบุญใด นี่จ้ะ ให้หายสงสัย และจะได้มีปิติ ยิ่งแองเจิลปุ๊พิจารณาทิพยสมบัติของตนเองมากเท่าไร ใจของแองเจิลปุ๊ก็จะยิ่งเกิดความปลื้มปิติมากขึ้นเท่านั้น เพราะเหมือนตนเองได้ย้อนกลับมานึกทบทวนบุญที่ตัวเองได้สั่งสมมาเมื่อสมัยตอนที่ยังเป็นมนุษย์
อ่า
แล้วก็จะทำอย่างเงี้ยซ้ำๆบ่อยๆเหมือนเรามีเพชรพลอยเม็ดเดิมนี่นะ เราก็ยังเอาออกมาดูบ่อยๆเนี่ย ทั้งๆไอ้มันก็เม็ดเดิมนะ โฉนดที่ดินอืม นี่เนาะ statement ดู แปลกดีเหมือนกันนะ เออ ชาวสวรรค์ก็คล้ายๆมนุษย์อีนะแต่ดูได้กว้างกว่า ดูแล้วเห็นผลแห่งบุญ ที่ตัวทำในสมัยที่ตัวเป็นมนุษย์ก็ยิ่งปลื้มดิ ปลื้มปิติ เมื่อแองเจิลปุ๊ได้ใช้ทิพยจักขุมองดูภาพ รวมวิมานของตนเองเลย ก็ยิ่งทำให้แองเจิลปุ๊เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจ และปลื้มปิติใจในวิมานของตนเอง ที่มีความยิ่งใหญ่อลังการ และมีความวิจิตรงดงามเกินกว่าที่ตนเอง จินตนาการเอาไว้ตอนที่เป็นมนุษย์
อ๋อ
แต่เรากลับไปคงจะเป็นงั้นมั่งงี้มั่งงนมั่งเออแล้วเราทำบุญงั้นงี้งน
ครับ
แต่ปรากฏมันมากกว่านั้นมากมายทีเดียว เนื่องจาก จินตนาการไปไม่ถึง นี่ใช่เพราะของนี่มันหลุดโลกไปแล้วนี่เนาะ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ แองเจิลปุรู้สึกเพลิดเพลินกับการตรวจตราทิพยสมบัติของตนเอง แล้วตอนนั้นไม่มีห่วงไม่มีกังวลเพราะไม่มีขโมย ใครจะมาขโมยตรงนี้ไม่ได้ เออดีนะ มีความเป็นใหญ่มีอธิปไตยครอบครองสมบัติ แล้วก็ไม่มีใครคิดที่จะขโมยอย่างนั้น แม้แต่นิดเดียว แม้วิมานอีกหลังเล็กกว่าอันนี้ก็ยังไม่คิดจะไปขโมยวิมาน ทิพยสมบัติวิมานใหญ่ คิดก็ไม่มี นี่นะจ๊ะเอาไปก็ไม่ได้เด้ เพราะนอกจากจะได้เห็นทิพยสมบัติของตนเองทั้งหมดแล้ว ยังเหมือนกับได้ทบทวนผลแห่งบุญที่ตนเองได้สั่งสมมาอีกด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราลองนึกดูซิว่าเราทำบุญนี้มันจะไปเป็นอะไรอย่างไร นี่ไง นึกเราจะได้ปลื้มนี่เนาะ ในบรรดาบุญที่เองเจิ้นปุสั่งสมมาทั้งหมดนี้ มีอยู่บุญหนึ่งที่เองเจิ้นปุรู้สึกภาคภูมิใจมาก ปลื้มมากกว่าบุญอื่นๆที่ตนเองได้เคยสั่งสมมาทั้งหมด บุญนั้นก็คือ
ถวายยานพาหนะ
บุญนั้นก็คือ บุญที่ตนเองได้มีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติธรรม กับพระเถระ จนมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีมากๆคนหนึ่งทีเดียว
อ๋อ
นี่จ้ะ เป็นบุญที่เธอ นึกแล้วปลื้มนี่นะ เพราะนั้นใครขี้เกียจนั่งธรรมะไปนั่งซะ อืม ในสมัยที่เองเจงปุยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าหมู่คณะ จะมอบหมายบุญใดให้ทำ เองเจงปุก็จะทำแบบเต็มกำลังในทุกๆบุญ ไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงบุญเดียว อย่างองค์ประกอบหลักหลักที่ประกอบขึ้นจนกลายเป็นวิมานกลางนะ ล้วนเกิดขึ้นจากผลแห่งบุญหลายๆบุญประกอบกัน เช่นบุญจากการเป็นประธานรองกฐินอย่างตลอดต่อเนื่องเป็นต้น
สา
ซึ่งบุญจากการเป็นประธานรองกฐินนี้ถือเป็นบุญหลักอีกบุญหนึ่ง ที่ทำให้วิมานของเธอดูวิจิตรงดงาม ตระการตา มีความยิ่งใหญ่อลังการเกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะจินตนาการได้ นี่นะจ๊ะ และด้วยเหตุนี้จึงทำให้เวลาที่แองเจิลปุมองเห็นทิพยสมบัติต่างๆในวิมานของตน ซึ่งล้วนเกิดขึ้นจากผลแห่งบุญที่ตนเองได้สั่งสมมาตลอดชีวิต จึงทำให้แองเจิลปุ เกิดความปีติเบิกบานใจในทิพยสมบัติของตนเองทุกชิ้นเลย นี่จ้ะทุกชิ้นเลย ในระหว่างที่ แองเจิลปุกำลังใช้ทิพยจักขุ พิจารณาทิพยสมบัติของตนเองอยู่นั้น ก็ได้มีขบวนบริวารของแองเจิลปุ ชุดหนึ่งบริวารของเธอนะจ๊ะ เข้ามาแจ้งข่าวบางอย่างให้แองเจิลปุได้ทราบ ส่วนข่าวอะไรนั้น โปรดติดตาม
Tomorrow.
ทูมโลแจ